อุ้ยนี่มันทีเล็กช่วยด้วยจะโดนกินแล้วอุ้ยเจ้าไก่ตัวนี้ทำไมมันถึงได้อ้วนขนาดนี้อาจจะเป็นเจ้าไก่ปลอมตัวมาเฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ไปนะครับกับเกม Stickman Craft เจ้าตัวไม้ขีดครับของเอาชีวิตรอดกันในตอนที่หกกันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วเจ้าตัวไม้ขีดกับเจ้าหมูของเรานั้นก็ได้พบเจอกับพวกสัตว์หลากหลายชนิดกันเลยซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาคราฟของช่วยให้เจ้าพวกนี้รอดชีวิตกันต่อนะครับผมน่าจะได้เจอกับสถานการณ์ลำบากอีกมากมายก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการวาดรูปคราฟสิ่งของในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะอยู่กับเจ้าหมูที่โอ้ยบ้านแตกแม่ลมหนาวไปหมดกำลังจะตายแล้วเพื่อนเราจะต้องสร้างหลังคาใช่ไหมเอ่ยนี่ประมาณนี้เอาเฮ้ยใช่ไหมนะเดี๋ยวก่อนเฮ้ยชึบอ่าเรียบร้อยหลังคาเรียบๆเข้าไปกอดกันให้อบอุ่นนี่มันก็คือกับดักอย่างนั้นล่ะเป็นก้อนหินที่อืมต้องเติมให้เต็มแบบนี้อ้าวคันโยก เจ้าหมูตกหลุมอืมกังหันลมที่อุ้ยใบพัดไม่เต็มแบบนี้ไม่มีประสิทธิภาพเติมให้เต็มเลยเพื่อนเย่เรียบร้อยน่าจะหมุนให้ดูหน่อยนะและนี่ก็คือคัมภีร์อะไรเอ่ยอยู่ในห้องสมุดอืมหน้ากระดาษขาดแบบนี้เติมให้เต็มโอ้โหยอ่านไม่ออกอะไรก็ไม่รู้อุ้ยนี่มันทีเล็กช่วยด้วยจะโดนกินแล้วเราจะต้องทำการวาดโล่ขึ้นมาป้องกันนี่มันจะได้กัดไม่ได้โอ้โหอะไรเนี่ยมันพ่นไฟแทนทีเล็กหรือมังกรวะเนี่ยอะไรอยู่ที่ใต้เตียงเอ่ยเราจะต้องลบออกคราวนี้เอ้ยจะเป็นผีหรือเปล่าอุ้ยต้องมาดูว้ายผีจริงด้วยไม่ อยู่ในสุสานแล้วนี่ตัวอะไรวะเนี่ยหุ่นไล่กาหรือเปล่าลบออกปั๊บปั๊บเอ้ยฟักทองนี่หว่าโอ้โห ทำให้ตกใจเดินผ่านกลางคืนขนลุกไปหมดอืมพัมกินแมนมนุษย์ฟักทองอย่างนั้นล่ะนายจะแอบอยู่ใต้นี้ใช่ไหมเอ่ยโอ้โหอ้าวคราวนี้เป็นแบบเหมือนผีแล้วอ้าปากเรืองแสงซะด้วยสัตว์ทะเลมีอะไรอยู่ในสาหร่ายกองนี้เอ่ยสัตว์ทะเลที่อันตรายโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยเหมือนเป็นเอ่อปลาปักเป้าเลยนะมีหนามซะด้วยคราวนี้เราต้องลบประตูออกเพื่อดูสิ่งที่อยู่ภายในโอ้โหนี่มันผีเอ้ยไม่ใช่เจ้าหมูนี่หว่าหลอกให้ตกใจอือหือเจ้าหมูกำลังฝันหวานนี่เติมกรอบความฝันให้มันเติมเต็มปริงโอ้โหฝันว่าเจ้าตัวไม่ขีดเป็นหมูโอ้โหเล่นพิเรนกันอีกแล้วแม่เรากำลังจะเจอเจ้าผึ้งต่อยหน้าพวกนี้โอ้โหเจ้าพวกเล่นพิเรน ไปแย่รังผึ้ง และนี่ก็คือเฮ้ยหมวก creeper แม่จะกลายเป็นตัวที่ระเบิดได้หรือเปล่าเอ่ยนี่เติมหน้ากากโอ้โห สุดเฟี้ยวลาพันเซลที่มีผมยืดยาวลงมาใช่ไหมเอ่ยพร้อมกับเจ้าหมูชุดเกราะเพชรเติมผมให้เต็มประมาณนี้อ้ายตัดขาดด้วย <laughs> ตรงนี้ก็คือแท่นอะไรเอ่ยนี่เราจะต้องวาดให้เหมือนอีกฝั่งหนึ่งใครที่รู้ว่าเป็นแท่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะอุ้ยลำแสง สวยงามเจ้าหมูที่สุดแสนจะโรแมนติกเอาดอกไม้มาให้ลบดอกไม้ออกโอ้โหกลายเป็นขี้สถานการณ์เปลี่ยน <laughs> โดนเตะจุกไปเลยเจ้าตัวไม้ขีดขี่หมูเราจะต้องลบก้อนหินออกเพื่อดูว่ามันก็คือกับดักอ้าวตกหลุมวิ่งไม่ดูโอ้โห Flying Pig เจ้าหมูที่บินได้มีปีกลบปีกออกเฮ้ยล่วงลงมาซะอ่าสลบเป็นลมโอ้โห เจ้าปลาหมึกแม่คราวนี้ลงทะเลบ่อยจริงๆเดี๋ยวเราจะต้องลบตรงนี้ออกใช่ไหมเอ่ยหุยมันเกาะกล่องอันนี้อยู่เปิดไปอ้ายเยอะกว่าเดิมอีกแมงกระพรุนอู้เจ้าหมีขอทำการลบอาหารของมันออกเอาเฮ้ยไม่ใช่นี่มันแพนด้ากินไผ่นี่หว่าโอ้โห เรียบร้อยก็ว่าหมีขาวอะไรกินไผ่ต่อไปก็โอ้โหเล่นกับเจ้าน้องหมาเราจะต้องวาดกระดูกให้เป็นแบบนี้เฮ้ยโยนไปห้องห้องเอเจนต์พีตัวอะไรวะเนี่ยขาดส่วนหัวหรือเปล่าเอ่ยนี่เติมไปปริงโอ้โห หน้าตาเป็นแบบนี้งั้นล่ะอุ้ยโดนขังแล้วก็ ที เอ็น ที จะระเบิดแล้วเราจะต้องทำนาฬิกาให้เต็มเพื่อให้มันระเบิดเอ้ากลายเป็นศูนย์ศูนย์ไม่ระเบิดอย่างนั้นล่ะโอ้โห ปราสาทอะไรวะเนี่ยแต่ยังไม่สวยงามแบบเต็มที่เพราะว่าขาดตรงยอดอยู่นี่เติมแบบนี้เฮ้ยอ๋อรูปทรงนี้นี่เองอู้สวยงามจริงๆต่อไปก็โอ้โหอะไรวะเนี่ยหอนาฬิกาหรือเปล่าเอ่ยมาเราต้องครอบคลุมไปเลยเฮ้ยชึบเอาไม่ใช่แบบนี้ปรึงอ๋อเรียบร้อยอย่าให้มันใหญ่เกินไปคราวนี้ก็ดูเวลากันได้แล้วมีตัวอะไรอยู่ที่ต้นไม้ด้านบนเราต้องพิสูจน์มาโอ้ยนกฮูกนี่เองอืมกลัวทำไมวะเนี่ยอุ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นเออสายพันธุ์สลามันเดอร์เฮ้ยจับใส่ถังได้โอ้โหเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงและนี่ก็คือเจ้าสตีฟหรือเปล่าอืมอะไรอยู่ที่ตรงไหนอุ้ยเฮ้ยใส่ชุดแบบนี้โอ้โหอับอายอีกแล้วฝันร้ายนะครับผมเจ้าหมูอยู่ๆก็มีกล้ามที่ใหญ่โตทำให้เจ้านี่ ฝันร้ายไปเลยมาลบภาพความฝันตรงนี้ออกเฮ้ยโอ้ยตื่นจนได้นายฝันอะไรนะเพื่อนฉันฝันว่านายมีกล้ามนะเฮ้ยนี่มัน Enderman ใช่ไหมเอ่ยโดนกักขังเอาไว้อยู่เราจะต้องลบโซ่ออกให้มันเป็นอิสระอ้าวต้องหนีแล้วเพื่อนคราวนี้โอ้โหน่าจะเป็นน้ำตกอืมเติมให้เต็มโอเคมีน้ำกินทุกวันอันนี้ก็เป็นประภาคาร lighthouse มาวาดให้เป๊ะๆกันหน่อยโอ้โห สวยงามจริงๆปริงโอ้ยแสบตาด้วยส่องแสงแบบนี้เลยเพื่อให้เรือมองเห็นโอ้โหรถขายไอติมแม่ท่าทางน่ารักดีนะเราจะต้องวาดหลังคาพร้อมกับแท่งไอติมขนาดใหญ่แบบนี้เออไม่เป๊ะมากแต่ก็ใช้ได้อยู่แม่พูดแล้วหิวไอติมเลยนะอุ้ยนี่มัน Imposter หรือเปล่าเป็นสระน้ำรูป Imposter เราจะต้องวาดขามันใหญ่ๆโอ้ยเฮ้ยวาดซะใหญ่ที่จริงเล็กจิ๊กเดียวเราจะต้องเอารถเครนเพื่อขนไม้พวกนี้อืมเป็นยังไงเอ่ยจำหน้าตาไม่ค่อยได้ด้วยนะอ๋อเป็นแบบนี้ทุ่นแรงไปเยอะอุ้ยเจ้าไก่ตัวนี้ทำไมมันถึงได้อ้วนขนาดนี้อาจจะเป็นเจ้าไก่ปลอมตัวมาเฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนลบมันออกโอ้โห กลายเป็นอะไรเนี่ยหรือเป็นเนื้อไก่ที่ใหญ่ๆก็ไม่รู้นะอืมไม่มีทางออกเอ้ยทางออกอาจจะอยู่ใต้ตรงนี้ก็เป็นได้เฮ้ยตายแน่แบบนี้อ้าวระเบิดเจอกับเจ้าคนนี้อีกแล้วอืมลองดูสิเอ้าแบบเดิมเลยนี่หว่าเดี๋ยวก่อนเกิดบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ยตอนนี้ก็กำลังนอนหลับอย่างสบายสบายนักใช่ไหมเอ่ยเฮ้ยมีซอมบี้อ้ายมาโผล่ด้านข้างบ้านอืม lightsaber ดาบ Star Wars ลบ แท่งนี้ออกที่จริงก็เป็น <laughs> ไม้อะไรก็ไม่รู้โชคไม่ดีเอาซะเลยเฮ้ยเราจะต้องเติมแบบว่าหมวกอัศวินให้กับเจ้าตัวไม้ขีดกำลังจะสู้รบกันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอันตรายนะเพื่อนเฮ้ยเจ้าไปยังจะโดนยิงเข้าลูกตาอีกเจ้าหมูนี่มันแม่นจริงๆโอ้โห เรากำลังจะขับยานแต่ยานของเรานั้นไม่ครบสมบูรณ์นี่ต้องมีแหลมๆประมาณนี้เออยาน Star Wars Water Tower โอ้ นี่มันดาวที่แห้งแล้งอย่างนั้นล่ะคงจะต้องทำด้านข้างให้เต็มงั้นสินะเออสมบูรณ์มีน้ำไหลอีกครั้งหนึ่งเฮ้ย Big Crossbow เครื่องยิงธนูนายจะยิงไปที่ดวงอาทิตย์อย่างนั้นล่ะโอ้ยแหลมแหลมแล้วก็มีด้านข้างยิงไปเฮ้ยยิงออกมาเป็นน่องไก่ได้ไงวะเนี่ยใกล้จะถึงด่านที่สามร้อยกันแล้วฟอสซิลโอ้โหหัวของเจ้าทีเล็กแน่นอนนายระวังมันหล่นมากัดนะเพื่อนแล้วจะหาว่าไม่เตือนไอ้วาดฟันมัน จ้า อ้ายกัดหัว นี่ก็คือตู้เย็น เดี๋ยวเราจะมาลบเพื่อดูว่าภายในมีอะไรอยู่เอ่ย โอ้โห ของกินเพียบ เฮ้ย เจ้านี่ด้วย ตัวไม่ขีด เข้าไปเอาของกิน โดนแช่แข็งไปเลย โอ้โหย เจ้าตัวไม้ขีดหัวขโมย เราจะต้องลบกระจกออก อืม เพื่อให้ขโมยได้อย่างง่ายดาย ไปแล้วเพื่อน เฮ้ย เจอตำรวจหมู เฮ้ย ใครกำลังอาบน้ำอยู่ ดูจากเงาไม่พ้นเจ้าหมูอย่างแน่นอน อาย อายจริงๆปะโถจะแอบดูทำไม ช่วยด้วยเจ้าหมูกำลังจะโดน ยู เอฟ โอ ดูด เราจะต้องลบอะไรออกดี อ่า ลบไอ้นี้ออก โอ้โห เรายังอยู่ด้วยกัน เกือบจะโดนพาไปที่ต่างดาวกันแล้วนะ เจ้าตัวไม่ขีดโดนธนูปักขนาดนี้ น่าจะเสียชีวิตไปแล้ว ลบธนูออกอ่า ถ้าแบบนี้ก็ไม่ตายครับผม นี่ฉันยังแข็งแรงอยู่ โอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้ เรียกได้ว่าการผจญภัยของเรานั้นก็ยังสนุกตื่นเต้นดีเหมือนเดิมสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่ตีในการทำตอนหน้านะครับผมแม่คราวหน้ารับรองเลยว่าการผจญภัยต้องสนุกมากกว่านี้อย่างแน่นอน ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ